โอเคครับก็กลับมาต่อจากเกมกัน วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับจากช่องอามาโนะ ซี เอช แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าสวัสดีครับผมเออทูธเกมมิ่งครับผม
อันนี้คือคุณกำลังจะมาเมืองผมป่ะ
ใช่ครับผมกำลังวิ่งไปเมืองคุณ
เดี๋ยวผมขออนุญาตทำ quest รอนะครับรับ quest รอนี้ใส่เก็บอาวุธแล้ววิ่งนะครับเน้นเร็วไม่คุยกับใครครับเนี่ยเจอละ
What do you want?
ผมเวลห้าแล้วว่าคุณแค่คุยไปคุยมานี่เวลขึ้นคนเรานี่พัฒนากันด้วยการคุยไหมนะ
Get moving.
Let fate show you the way.
Hi there.
หรือว่าผมไปเมืองคุณได้วะ
Drop by to see me whenever you're free.
ผมลงดันรอแล้วกันสักประมาณว่าเจ็ดหรือแปดป่ะ
Welcome.
ผมผมผมมาเมืองคุณได้ไหมผมมาเมืองคุณ
Please be careful.
ไปแล้วผมทำ quest แล้วผมทำ quest แล้ว
ผมแค่หลงทางนิดหน่อย
ผมซื้อเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมต้องไปรับคุณไหมเดี๋ยวผมผมว่าผมเอาคุณมาลงดันด้วยดีกว่าคุณ คุณมา dungeon ถูกไหมล่ะ
เนี่ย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 อยู่
อ่าหน้า warp ป่ะ
ใช่ถูกต้อง
ผมออกไปหา <laughs> มาผิด
มีปะ
ยังยังไม่มาไหนอะ มันอยู่ channel แหละ
เฮ้ยยังไงเราก็เจอกัน
ผมออกมาอยู่หน้า warp แล้วนะ เพราะผมคนเหมือนจะเจอคนเจอคนที่ขี่โจโกโบอยู่ตรงนั้นวะ
ใช่ ใช่ฮะอยู่กับสาวน้อย
ผมเลยนะ คนดูผมน่าจะยังไม่เห็นนะผมนี่ ใช่ปะวะ ไม่ใช่เว้ย ชื่อคุณไม่น่าตั้งอะไรงงๆแบบนั้น ใช่วะ ผมว่าเราอยู่คนละเซิร์ฟกันแน่เลย
คุณอยู่ channel อะไร
อยู่เดี๋ยวนะขอเช็คก่อน อ่าเออไม่เป็นเจ็ดหนึ่งเฉยเลยวะอ๋อพอดีเข้าประตู warp แล้วออกมาใหม่ channel จะเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ผมอยู่ channel หนึ่งนะ
หนึ่งเลยเหรอ เขียวอยู่ channel หนึ่งละอันไหนคือคุณอะคุณโบกมือทักทายหน่อยดิ
โจโกโบผมบินอยู่
เต็มไปหมดเลย คนเยอะมากอะสองเซิร์ฟเนี่ย
เอาเอาเอาตรงๆว่าคุณ
โบกโบกมือโบกมือเป็นสัญลักษณ์เลย เฮ้ย ไม่เจอว่ะ
เจอคุณอยู่ตรงไหนเนี่ยผมอยู่หน้าหน้าทางวาร์ปนั่น
อยู่ตรงประตูวาร์ปอะ อยู่ทาง warp เลยอะผมกำลังโบกไม้โบกมืออยู่คนเดียวเลยเงาเงาอะอันยองอันยอง
ทำไมไม่เห็นวะ
คุณอยู่เซิร์ฟไหน
วาร์ปไหน
warp ที่จะออกจากเมืองอะที่จะไปลงดันอะ
ผมก็อยู่ตรงนั้นนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
คุณเห็นเอ่อ เอ่อ เอ่อ ใครดีวะจะเอาใครเป็นไอ้นี่ดีวะที่มันจะมี เอ็น พี ซี ผู้หญิงอะกระโปรงสั้นๆอะที่เวลาเรากด
ใช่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 ผมอยู่ตรงนั้น
F กด F เก็บของแล้วเราจะส่องกระโปรงเขาได้อะ คนเขาจะแบบนูนๆหน่อยคนเขาแบบเห็นเกงในอะ
ใช่ใช่ใช่ผมอยู่ตรงนั้นคุณอยู่
เฮ้ย เอ้ยเซิร์ฟเดียวกันหรือเปล่า หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพที่เติมได้ชัวร์ป้าบและมีให้เลือกเติมมากมาย มีทั้งโปรโมชั่นแจกแถมฟรีมากมาย ถ้าคุณเจอบอกผมด้วยผมไม่มี อ้าวผมเหมือนจะเจอคนแล้วว่ะโอเค เจอแล้วครับ
เออ
หลังจากที่เรามีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยแล้วเริ่มมาเจอกันแล้วครับบอกมือบอกมืออันยอง
เบิกมือไม่ได้ผมอยู่ที่โจโกโบ
คุณเป็นชั้นสูงเหรอครับคุณลงมาคุยกับผมหน่อยดิอันยองแต่เจอเจอกันครั้งแรกผมขอทักทายด้วยการส่องกระโปรงก่อนเลยอันดับแรกผมใส่กางเกงออกโอ้จบละโอเคเดี๋ยวแนะนำแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งก่อนครับ
อ่า สวัสดีครับผมอามาโนะ Channel นะครับ
อ่า
อ่า
วันนี้เดี๋ยวผมจะไปลงดันนะคุณจะตามมาไหม
คุณเชิญปาร์ตี้ผมได้เลยครับ
อ่าวิธีการเชิญปาร์ตี้นะครับเราคลิกทำยังไงนะคุณเอ้ยคุณต้องแนะนำคนดูด้วยดิว่าทำยังไง
คุณต้องคลิกไว้ที่ตัวเพื่อนนะครับแล้วก็
อ่าอ่า
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวผมเพิ่มเพื่อนก่อนเพิ่มเพื่อนก่อนอ่าเชิญปาร์ตี้อ่าคลิกที่ตัวเพื่อนจากนั้นเชิญปาร์ตี้เออเกิดการเรียนรู้
กดเชิญปาร์ตี้ อ่ากด Y คือยอม
เข้าวับเลยเข้าวับเลยโอเคผมจะพาคุณไปลงดันนะตรงนี้ตามมาตามมามันอ๋อมันต้องมาชนกันก่อนนะมันถึงจะ
ได้เลย
warp อะ
<laughs> ใช่
มาเขาเกลียดแล้วเกลียดไปแล้วคุณก็เลยก็เลยอืม
ผมจะตายไหมครับเนี่ย
อืม มันมี easy normal hard master
เราต้องสูงสุดสิครับ
จัดไปครับในในในเมื่อเรามากันขนาดนี้แล้วอ่าเปิดก่อนเลยคุณเปิดก่อนเลยผมสุภาพบุรุษพอครับผมยืนผมยืนเชียร์คุณมันจะอุ้ยอุ้ยคุณจะรับบอลเอ้ยฟาดตรวจฟาดฟาดโอดเก็บเปาะ
วืด ผมยิง monster ตัวนี้ไม่โดนว่ะ
เฮ้ยทำไมวะเออวะจริง
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เออ
ดูดิ
เอ้าเอ๊ะมันใส่โลบล็อกเหรอเอ้า
เนี่ยตีไม่ได้
แล้วผมติด เอ้ยเอ้ามันตีไม่ได้วะเอ๊ะมันออกกันเวทเหรอ
มันไม่ได้ออกกันเวทผมว่ามันบั๊ก
เฮ้ย คอนเทนต์ไปต่อไปกันต่อในเมื่อตีไม่ได้แล้วเราจะผ่านยังไงอะคุณผมช่วยผมช่วยฟาดอ่าอันนี้คัทเอาท์ตัดไฟพอเรากดแล้วเราจะกดยังไงวะโอเค
ตีครับกดตีกดตี
พอกดแล้วมอนจะยืนนิ่งเนี่ยมอนมอนจะเออ
ใช่มอนมอนมอนจะเออ
อ่านี่คือมอนงงแล้วมอนงงแล้วกดอะไรกันวะ
ว่าไม่น่าจะใช่
บักนั้นหนึ่งเซิร์ฟนี้อย่าเล่นนะครับไปเล่นเซิร์ฟเถื่อนกันเยอะๆนะครับไม่บักทุย สวยสวย นี่ผมเก็บของเลยผมเก็บเก็บเลยเก็บเก็บเก็บ
เกตเปิดแล้วเกต
ไปไปไปลงลง
เกตเปิดแล้ว
ละเอียด
อ่าตามตามพี่มาน้องเดี๋ยวพี่เสกจงตื่นให้ดู
เขาจะเบียวเบียวนิดนึงนะครับ
<chuckles> ไอ้เหี้ย
แหม นี่คุณเล่นเป็นอาชีพอะไรครับ
Archer ครับผมนักธนูฮะ
อ่า เป็นสายธนูครับแต่ทำไมคุณเตะแรงจังวะ
นักธนูที่ใช้เท้า
ผมก็ใช้เท้าเก่งเหมือนกัน เหมือนเกมนี้เขาจะแนะนำให้ใช้เท้าเป็นหลักนะเนี่ย นี่นี่ฟาดฟาดเท้าหรือว่ามันเป็นการส่งกลิ่นเท้าโอ้โหเท้าผมเหม็นกลิ่นออกตัวแล้วไม่ได้อาบน้ำนานกลิ่นออกคุณเห็นควันออกตัวผมวะ เตะเข้าไปเตะเข้าไปเปิดเลยคุณ สับสวิตช์ดิ
เตะอะไรวะ
นี่นี่สับสวิตช์อะ
มันสับไม่ออก
เออ
เออ เงินเงินเงิน
คุณต้องวางธนูคุณก่อนไม่งั้นมันจะสับไม่ได้ เฮ้ยคุณทำงานได้ยังคุณทำงานได้ไงวะ ที่มันตีลังกาได้ที่มันแบบ
หึ กด กดชิปครับกดชิปเดินแล้วกดชิป
ผมพุ่งไม่ไหวอ๋อมันแล้วแต่ตัวปะเฮ้ยไอ้โครงกระดูกโครงกระดูก ผมฟาดไม่โดนวะผมฟาด
ไม่คุณ
อะไรกดวายยอมรับ
เออ
เออไม่รู้กดวายยอมรับ ฟาดฟาด คุณจัดการมาดิจัดการมาดิผมช็อตให้ สวย ผมบอกตามตรงถ้าไม่มีผมนี่คุณไม่ได้ตีอะเนี่ย เฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่ มันบดตายมันบดตาย ช็อตช็อตช็อต กระแทกแล้วช็อตช็อตช็อตทำลายข้าวของตัวนี้ เก็บแบบยี่สิบบาทก็มีค่า เดินดีๆไม่ได้คุณทำไมคุณต้องเดินข้างวะ ขอบคุณสวยครับสวยครับสวยครับสวยสวยไม่ถึงตัวละครคุณอะสวย สวย
<chuckles> ตอบ
สวยครับ
คุณ คุณเอจจี้วะเนี่ย
สีดำซะด้วยอุ้ย
อุ้ย
บอดแล้วเหรอ อืม
อุ้ย
ขี้แอกซะด้วย
นี่มัน
นี่มันหน้ากากหนังตะลุงเอ้ยหน้ากากอะไรวะ
เขากำลังจะจงตื่นนั่นไงผมว่าละ
อุ้ย หัวหลุดเลย
นี่แล้วเราโผล่กันแบบ
เอามีผมคนเดียวว่ะ แล้วคุณไปไหนอะคุณไม่ทำมาหากินเลยเหรอ
ผมว่า cutscene คุณเปล่ามัน quest คุณอะ
อ๋อคาซิใครคาซินมันเหรอ มันไม่มาด้วยกันวะ ช่วยช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
อ่ะที่เหลือคุณลุย
โอ้โหคุณผมเอาคุณมาลำบากแท้ๆมาช่วยกันดีวะแล้วมันไม่เล็งผมด้วยประเด็นอะ ผมเก็บอาวุธก่อนเลย อันยอ
<chuckles> ช่วยกันทำมาหากินด้วยก็ดีนะครับ
เจาะ กระแทกหน้ากระแทกหน้าแล้วช็อต ช็อตหนึ่งทีแล้วไล่เวทนะโม นี่นี่ ฟาด กระแทกแล้วใส่ฟ้าช็อตหนึ่งทีคุณคุณคุณมันโลแล้วร้านเลยคุณร้านเลยผมให้ผมให้สวย
ก็ กระทบกระเทือนบ้างไหมนะ บอกผมลัด ผมว่า damage ผมเยอะ เยอะสุดเนี่ย
กดไว้รับกดไว้รับกดไว้รับ กดไว้รับกดไว้รับกดไว้รับ
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเหลือตัวลูกกระจอกว่ะ คุณคิดกุ้งว่ะอ่าไม่ต้องถามแดกแนว easy easy อะครับอันนี้ยากกว่านี้ป่ะคุณผมมีเรื่องจะสารภาพอ่ะ
ว่าไงวะ
เมื่อกี้ผมกด ผมกด normal มา
แล้วทำไมไม่เอายากสุด
ผมกลัวคุณไม่ไหวว่ะแต่เอ่อแต่อีกอีกสไตล์หนึ่งเอาเอาจริงละ
เอ่อ
เอฟสิบสองป่ะ
ผม
ทำไมไปด่านใหม่อีกด่านหนึ่งอีกด่านหนึ่ง
อ่า ต้องคุย
อีกด่าน
เอ่อ ด่าน ด่านเนี้ยน่าจะได้ด่านสุดท้ายแล้ว เพราะว่า Energy ผมจะหมด
เฮ้ยทำไมคุณนูบจังวะ
ไม่ Energy ผมลง ลงก่อนหน้านี้มาแล้วไง แล้วมัน
อ๋อ
ตอนนี้มันเหลือแค่นิดหนึ่ง
อ๋อ ได้ได้เดี๋ยวคุณก็คือคุณจะแบบลงดันไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ผมอะลงไหวแต่
งั้นลง
Energy ผมไม่มี
มันลงไม่ได้แล้วไงถ้า energy หมดอ่ะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวอันนี้เป็นด่านสุดท้ายของวันนี้แล้วกัน ว่าเอาไปแบบ master เลยครับ มาดูกันว่า
มา
สองหนุ่มสองหน่อจะไหวหรือเปล่า
มาดูกันว่าเราไหวไหมอ่า เอานะครับ ไม่ติ่มนะครับ ใครติ่มนี่แบบ
ไม่ติ่มครับไม่ติ่ม ผมให้รองเท้าแดงผมเป็นพยานครับไม่ติ่มไม่ติ่มไม่มีติ่ม เขาเจ๊งละเจ๊งละ
เดี๋ยวนะ นี่ Master แล้วเหรอ?
อันนี้ master แล้วนะครับมันอาจจะเป็น master ที่บอสก็ได้เออลองดูลองดู เจอบอสแล้วอาจจะเจ็บจึ้ง
สักพักกูว่า easy <chuckles>
ไม่มีไม่มีนิ่มไม่มีนิ่มของจริงของจริงแต่นี่มอนมอนเริ่มถึกขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไล่ก่อนไล่ก่อน กดโอ้โหเสียงคีย์บอร์ดอย่างมัน ฟังเสียงคีย์บอร์ดผมดิ ฟังเสียงคีย์บอร์ดผมดิผมเอาจริงแค่ไหนอะ ฟังเสียงคีย์บอร์ดผมดิ
เออ เสียงคีย์บอร์ด อือ ดัง ดังก็จริงนะ แต่ ตัวละครนี่แบบไม่ขยับเลย
แปลว่าผมเอาจริงอะผมแบบกดกดรัวๆ นี่ สวย กดสูตรครับ จริงละอันนี้คือแบบยากสุดละ หมายถึงว่ายากสุดเท่าที่กดได้นะจริงๆมันมียากกว่านี้แต่ว่าเราได้แค่นี้ไง
อ๋อ
อื้อหือใส่มาไฟฟ้า ฮอตฮอต ปาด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  แล้วไล่เวทไปโดนหรือเปล่าไม่รู้ ไล่ไปก่อนตันให้ ใส่ฟ้าฟาดแล้วก็โบ๊ะ ไง เดี๋ยววะตัวผมไม่ยังจีบ ผมตีตายสักตัวยังวะ อืมช็อตไปหนึ่งที
ตายแล้วตายแล้ว
นี่มีตัวหลังตัวหลัง เป็นหนึ่งทีด้วยกระแทกหน้าไปหนึ่งทีด้วย ผมชอบสกิลไล่นี่แตกแตก
นี่เรื่องคุณฝึกยิงผมใช่ไหมฮะเวเวลาที่แบบว่าผมยิงผมจะต้อง
เป็นพระการทำลายผู้คน
ส่ายหน้าเพิ่มขึ้นเพราะว่าคุณเตะมันออก
ใช่ใช่ มันต้องสายแบบสาย สายหน้าสายหน้า
ส่ายหน้าเยอะ
สองชั่วโมงผ่านไปเขาก็กดสวิตช์ไม่ได้ อุ๊ยแมงมุมไม่ใช่แมงมุมค้างคาว
ๆขออนุญาตเก็บตังค์ครับ
สวย เฮ้ยผมได้เดอะซิมว่ะ เฮ้ยไอตัวนั้นมันแดงๆแปลกๆเฮ้ยไอ้นี่มันมีออร่าแดงๆว่ะคุณ แต่มันจะเก่งกว่าปกติวะ
อือ อืออือ
ผมไล่ไปใส่ ไล่มาตันให้อุ้ยอย่าล้มอย่าล้มลุกมาก่อน อืม กระทืบกระทืบกระทืบ มาสองมาสอง มามาสองครับผมมาสอง เก่งเก่งใจมาสองผมหน่อยแล้วใครเก็บของกลางคันวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลายลายเวทลายเวทลายเวท ยิงแบบไม่สนมานา เก็บไว้เก็บไว้ โอ้ยของเยอะเอาแล้วมันมายังไงยังไง ไม่ยอมให้ผมเก็บของง่ายๆวะ
ไม่ครับไม่เป็นไรครับผม
พอเอาเดซิม อุ้ยฟาดผมฟาดผมฟาดอยู่คุณอย่าเพิ่งคุยคุณอย่าเพิ่งคุยกับสาว ฟาดก่อนผมฟาดก่อน นี่นี่กดไลค์ไปรับ กระทืบเหยียบไข่มอนเตอร์ อืมเอ๊ะตัวคุณมีมันมีท่าเหยียบไข่มอนเตอร์ป่ะ
อืม
แบบพอมอนล้มแล้วคลิกขวามันจะเป็นการเหยียบไข่แบบนั้นเหยียบไข่เหยียบไข่
คุณชอบให้เหยียบใส่ตอนตอนล้มเหรอครับ
ใช่ผมชอบซ้ำศพ
<chuckles>
ไปต่อไปต่อ
คนไม่ดีนะครับเนี่ย
เอ้า คุณคุณรู้ทางใช่ไหมคุณลืมกดสวิตช์ว่ะผมว่านะ
ไอ้ <chuckles>
เดี๋ยวผมมารอมารอตรงประตูเปิดแล้วกันคุณไปกดเลย สวยผมนำเองผมนำเอง ตามมานะจะทิ้งอย่าทิ้งนะเว้ย จะทิ้งนะเว้ย
<chuckles> รอ
อืมอืม
รอ รอเลือดคุณหมดก่อนเดี๋ยวผมค่อยไปเป็นฮีโร่
ลาย โอ้โห คนดีสีสังคมจริงๆทันหมู่ทันหมู่ แท้เหมือนผมตัวผมแม่งเน้นซีซีว่ะ โอ้ยไม่ล้มไม่ล้ม
ไปละ
ไม่ล้มไม่ล้ม
ไปละ
ยังไงยังไงช็อตนี้ แล้วหลบออกมาได้ เดี๋ยวนี้ดูเชิงก่อนกระโดดทุบไปหนึ่งทีอืมเตะซ้ำเรียบร้อยครับ เรียบร้อยคืออะไรวะเห็นตังค์หล่นเดี๋ยวว่ามันตายไม่ตาย ลอยเวทต่อ
อุ๊ยเงินเยอะเงินเงิน
อันอันอัน ในขณะที่ผมทุบเอาทุบเอาคุณมันได้เก็บเงินอยู่เหรอ เอาเอาด้วยสิบเอ็ดบาทผมก็เอา
ผมว่าต้องมีผีเสื้อว่ะ นั่นไง
ขาวๆพิเศษอะไรล่ะ
นี่ไงผีเสื้อ
เฮ้ยผมเองผมเองไม่เปิดประเด็นก่อนครับช็อตซ้ำเข้าไป มาดฟาดฟาดกระแทกหน้าแล้วไล่สตันไปหนึ่งที
เดี๋ยวความฉ่ำ
ถึงจะไล่นาน แต่มันเจ๋งอยู่ช็อตซ้ำเข้าไป อืม
เงินเงินเงินเป็นสิ่งมีค่าเงิน
อืมมันเทียบสายฟ้าเทียบเทียบสายฟ้าไง สวยกินนมปั๊บ
เงินอยู่ไหนเงินเงิน
อืมช็อตอยู่กระแทกแล้ว ช็อตสายฟ้าต่อเฮ้ย ตรงมันแตก
นี่
กดไวไปรับ สวยมันได้จะได้ของเยอะอยู่เหมือนกัน ฝั่งไหนวะ เอาวะ
เฮ้ยรอบนี้ผมให้คุณลอยเลย
บอสเวอร์ชันเก่ง ดู ดูแล้วจดจดแล้วจำจำแล้วนำไปใช้ มาถึงลายเวทเปิดไว้ก่อนแล้วแล้วเออเออเออ เออ ยังยังยังอยู่เตะก่อนอะกระแทกแล้ว ฟาดใส่พระจังหวะนี้ทำเชิงดูเชิง
โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดไปเลยฮะ
ไล่ ปาช็อตไปหนึ่งทีแล้วสตัน อือหือตันไปดิจังหวะนี้ไล่ฟาดฟาดฟาดแล้วเตะสะดุดล้มล้มล้มแต่ไม่เป็นไรยังยังยังอยู่ยังอยู่ทำโชว์ทำโชว์ทำโชว์แล้วไล่จังหวะนี้
ยอดสุดยอด
ปุ๊บอือหือมันไม่ได้ขยับอ่ะมันไม่ได้ขยับจังหวะนี้สายฟ้าช็อตช็อตจังหวะนี้เชิงเดินแอคถอยออกมาก่อนถึงจังหวะแอคแอคเสร็จบุกเข้าไปใหม่แล้วฟาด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 อือหือจังหวะนี้สายฟ้า
ผม
ไล่สตันไม่ใช่กดผิดสายฟ้าอยู่นี่ แล้วคดคดจะง้างจะง้างแล้วผมยัง แกล้งหลับแป๊บแกล้งหลับหลับจริงแน่กูกูกี้กลับมาก่อนดูสองละ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ขอกำลังเสริมด่วน อุ้ยแอบหลังแอบแอบ
กำลังเสริมหัวเราะอยู่ กำลังเสริมหัวเราะอยู่
แอบหลังได้ แอบหลังสู้มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นจังหวะนี้ฟาดฟาดฟาดแบบไล่ตะกี้สตัน กดคีย์บอร์ดยังมองมัน ปุ๊บปุ๊บตบมาถึงจังหวะแอบแอบแอบเปลี่ยนตัวครับแท็กมือเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวนักแสดง ไม่ไหวแล้ว กินยาปั๊บ กินยายังไงวะ กดไอขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เม็ดยาสามชั้นอยู่ไหนวะ แล้วมันใช้ยาไม่ได้เหรอคุณ
ใช้ได้ครับ
อ๋อมันต้องถอดอาวุธออกเอ้ยมันต้องตั้งตั้งท่าใส่อาวุธก่อนกินยาเพิ่มพลังงาน กิริกุหมดแล้วเหรอ นี่ยามานานไม่ใช่เอ้ยยางกูดาวนานมากเลยคุณ ยาผมน้อยวะไม่เป็นไรแค่นี้พร้อมลุยต่อ ผมมาแล้วผมมาแล้วมาแล้ว เปิดว่าใส่ฟ้าฟาดไม่โดนใครเลย แล้วอืมพุ่งไปหนึ่งที่ ฟาดฟาดยิงนี่ยังไงล่ะ เดี๋ยวนะลายสตันไปไม่โดนแต่แต่ยังยังได้อยู่ยัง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 หลบไปหนึ่งจังหวะ เตะไม่โดนแล้วเตะไม่โดน อืมฟาดเข้าไปสายฟ้าอัศนีอื้อหือเริ่มคิดท่าเท่ๆได้แล้ว
ทำไม
เรียบร้อยครับโอ้โหโคตรเอา
แล้วแล้ว แล้ว แล้วทำไมแล้วทำไมจะลอยไป
ลูกน้องมันยังอยู่ลูกน้องมันยังอยู่
ไอ้นี่ผมอย่างเงี้ย
เอ้ย หมอบรับ กด Y ไปรับกด Y เพื่อรับ กด Y ยอมรับกด Y ยอมรับกด Y ยอมรับ
อ๋อ
Y ยอมรับ เก็บของกันเก็บของกันอุ้ยคุณยังอยู่มอนมอนมอนน้อยยังอยู่
แล้ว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 เงินแล้วเงิน
กด Y ยอมรับ กด Y ยอมรับ ยังไงยังไงเก่งกับมอนเก่งกับมอนตัวเล็กๆเนี่ยชอบชอบเออไม่ดีเอออุ้ย ผมได้กระถาว่ะเก็บ ไว้ยอมรับ เอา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 ฝั่งเดียวกัน สวย
เออ
ผมว่าเลขสี่เนี่ยมีโชค ไอ้เหี้ยกูได้เบ็ดอะไรวะโยโอโมตัน
ไปต่อไม่ได้แล้ว Energy เกลี้ยง
เอเนจีนี่มันดูยังไงนะ
อ่าด้านขวาครับหลอดด้านขวา
อ๋อล่างซ้าย เอฟ พี จี เห็นละสี่ร้อยห้าสิบสาม
ใช่ล่าง ขวา
อ๋อนี่คือตัวกำหนดว่าจะสู้ต่อได้หรือไม่ใช่ไหม ไปค่าความเหนื่อย่
ใช
โอเคโอเค ถ้าคุณไปต่อไม่ได้แล้วก็ ขอลาแค่นี้แล้วกันครับบ๊ายบาย ลาคนดูกันครับ
안녕。
อันยองเดี๋ยวผมไปลงดันของผมต่อแล้ว ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือสำหรับวันนี้ครับ แล้วผมจะเตะคุณออกจากตี้ยังไงวะ เอ้า ให้ไปแล้วโอเค ผมก็ต้องไปลุยเดี่ยวแล้วจังหวะนี้อ่ายังไงนะไปลงดันก่อนนะตามลูกศรไปก่อน เซิร์ฟมีคนเยอะจัด
Need my
ช่องเก็บของหมด
Let fate show you the way.
ใช่หมดเขาเรียกว่าเต็มของเต็มอ่ะเอ้ยอันนี้ผมไม่ได้ใช้ผมขายของได้ไหมผมต้องไปหาร้านค้าที่แบบรับขายของก่อนอะไรรับเนาะ ไปคลังอ๋อเราสามารถเก็บของไว้ในคลังได้
Feel free to look around.
ในเมื่อเรายังขายของไม่เป็นแล้วก็น่าจะรับของแต่ละของแหละ แต่ประเด็นคือหมวกมันไม่โชว์ว่ะ สงสัยมันต้องเป็นพวก costume มะถึงจะโชว์ ยัดกินน้ำแป๊บ มันก็ก็ไปคุยไปคุยมากลับไปกลับมานี่อย่างเบื่ออยู่กันแค่นี้ วับไปวับมาก็คุยกันได้แล้ว เอ็น พี ซี นี่ขาเขาเป็นอะไรกันเนี่ยไม่ยอมเดินเลยยืนนิ่งๆคุยกันเองไม่ได้ต้องให้ผมมาคุยด้วยนะ
Fate show you the way.
อื มเหมือนจะได้ กางเกงมาตัวหนึ่ง มาเจอเป็นอ่าตัวแดงนะครับปีศาจแดงเหมือนปีศาจเอ่อช่วงแรกที่เราเจอแต่มันแค่สีแดงเอาละครับตอนนี้เจอไหมดูในแผนที่เจอไม่เห็นนะอุ้ยศัตรูอยู่ข้างหน้าครับเรายังไงดีสูตรเดิมเราดูลาดเราอ่ะกริกกริกหมาหมาตัวเดิมมาหน่อยมาหน่อยฟาดฟาดเนี่ยทีละแทงตรงนี้ฟาดฟาดแค่ฟาดกระตายแล้วไอ้หมาน้อยช็อตสักทีดีๆไหมมันไม่ตายเว้ยมันไม่ตายเว้ยแต่ถ้าช็อตเราจะเบานี่ถ้าสายฟ้าเราแรงตีโคตรเอาโอ้โหผมช็อตสายฟ้าเลยแล้วกันเน้น skill หมู่แต่ skill หมู่มันจะไม่ค่อยแรงนะเหมือนมันจะแบบไม่ได้โดนทุกตัวมันจะโดนเป็นแบบกากบาทอะฮะจิ้มเข้าไปหนึ่งทียังไงเตะซ้ำเข้าไปแล้วสายฟ้าแต่ skill เรา cooldown ไวนะปกติแป๊บๆใช้ได้แป๊บๆใช้ได้ก็เจ๋งอยู่เจ็บไปสี่เก็บไปสิบโมงเอ้ยผมไปโดนปุ่มแล้ววะมันจะมีแจ้งเตือนนะครับให้กดปุ่ม quest อ๋อมี quest ขึ้นยอมรับไปก่อนแต่เดี๋ยวค่อยทำขออนุญาตขออนุญาตตีมอนก่อนนะครับจังหวะนี้มันกำลังสุ่มไฟกันเลยใส่ร้ายคนอื่นนะสุ่มไฟสุ่มไฟฟาดฟาดเจอหน้าก็ฟาดไปก่อนเลยสร้างความร้าวฉานในครอบครัวนี่เดี๋ยวตัวแดงพ่อแม่มันจะรับรู้ว่าเราทำลูกๆไว้ไม่งั้นจะเริ่มแคสไอ้เป็ดเป็ดอาเป็ดกอดทุบสักทีอันนั้นเป็ดอันนั้นขอฟาดฟาดแล้วเตะเข้าไปหนึ่งทีกระแทกคนดังอ่าแล้วกระแทกคนดังยังไงช็อตไปหนึ่งทีเอ้ยเอ้ยติดหินติดหินอืมไม่ดีนะครับเป็นคนตีคิดติดหินฟาดยังไงกระแทกเอาไม่โดนล้มแล้วยังไงล้มยังมันก็ซ้ำเฮ้ยล้มล้มล้มขออนุญาตกระทืบกระทืบนี่ไข่แตกไข่แตกเข้าไปไอ้พวกนี้มันกินอะไรกันไม่กินเท่อะยี่น่ากลัวจัดเลยไปกันต่อเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆตอนนี้หวัดดีลูกพี่ขอตีสักทีช็อตช็อตอืมแล้วตัวเปลี่ยนสีอืมอืมเป็นเดอะฮักเหรอตัวเขียวมาโชว์ยังไงยังไงยังไงขออนุญาตไล่เวสตันไว้ก่อนหยุดเวลานี่อ่าอ๋าเหรออ๋าเหรอระเบิดเวลาตัดสายฟ้าตีเขาจังหวะฟาดฟาดฟาดนี่สวยสามศพสามศพไปให้ล้มบ่ล้มบ่สามศพสามศพเก็บเดอะซิมเก็บเดอะซิมกระแทกหนึ่งทีเหมือนตัดสามสามเก็บเสื้อในเก็บเสื้อในเก็บเสื้อในไม่ใช่เสื้อในนี่หว่าอย่างนี้เยอะนะสองบาทมีค่าฟาดตีล้มล้มบ่ล้มล้มเองสามสามชอบชอบอันนี้แหละหนึ่งบาทก็มีค่ายัดหาเพชรฟรีตีไปหนึ่งทีตีนี่ไงช็อตช็อตสายฟ้าช็อตเมาช็อตเมาเทคโอ้ยอืมล้มยังไม่ล้มหมอไม่ล้มก็ตาย ไปกันต่อเฮ้ยมีคาเซียนมาครับนี่ไงตัวแดงบอสเจอหน้าหน่อยเป็นไงเจอหน้ากันหน่อยดิบอสอะผมเปิดด้วยการไล่หยุดเวลาระเบิดเวลาอาอาทบไหล่พลังคนทุบไหล่คนดังนี่จากนั้นช็อตสายฟ้าเน้นบอสก่อนบอสก่อนเดี๋ยวตัวเล็กๆมันโดนลูกหลงตายไปเองวันนี้ผมไล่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 กระทบไหล่คนดังเตะเตะเก็บเดซิมแล้วก็กระแทกไปหนึ่งทีทวนเรียบร้อยครับผมเก็บหนึ่งบาทก็มีค่ายัดหาไปปีก่อนหนึ่งบาทก็มีค่าหนึ่งบาทก็มีค่ามันมันตัวเล็กมันตัวเล็กทบไหล่คนดังกระทบไหล่คนดังเตะไปหนึ่งทีแล้วก็สายฟ้าสายฟ้าสวยครับผมมาดูกันว่าเราจะได้ของอะไรกันไม่ได้เอสป่ะเอาเรื่องนั้นเนี่ยเมืองเลยแล้วกันก็สำหรับวันนี้ก็พักแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วกัน